เมื่อปีก่อนนี่ ห่มผ้าสองผืนสามผืนน่ะก็อยู่ได้ปีก่อนนี่เนาะ มาไปบ่ไปเบิ่งบ่ว่าซั่นพุ่นล่ะ ห่วงตึงอยู่บ่ว่าซั่น โอ้ย บ่แม่นดอกว่าซั่นดอก ผ้าปกหัวจอ <laughs> คันว่านั่นก็ได้แล้วไปเราก็ไม่เท่านั้นล่ะ
ครับผม
นอนเม็ดอ่อนจอนเลยบัด เดี๋ยวว่าเขาบ่เชื่อเขาเขาจะบ่มาก็บ่จัก <laughs> ก็ดอกเบิ่งก็จะมาตลอดก็บ่จักปีก่อนนี่ล่ะปีหนาวๆหลายเติบเด้ ก่อนเนาะ ผมมาสามผืนยังบ่วนน่ะ แล้วบ่อยากลูกกันนา มาประมาณตีหนึ่ง ประมาณแต่ว่าบ่ได้เบิ่งนาฬิกาดอก แต่บ่ลูกตีหนึ่งมันตีสองตีสามมันหนาวหลายทีนี้จนบ่อยากลูกไปละจนบ่ลูกนั่นเข้าบ่ได้ <laughs> หนาวอ่ะ นี่แหละปกกามาตัวเดียวนั่นแหละก็เลยโอ้ยบ่แม่นดอกก็เลย มันก็เจ้าว่าบ่เชื่อก็เจ้าสิบ่มาก็บ่จักฟังมันก่อน แต่ว่า สิเกิดหยังเป็นหยังนี่ พระเจ้าก็ บ่อยู่ สมมุติก็ว่าระวังให้เด้อ ระวังให้เด้อ ระวังให้เด้อ บ่ย้าน จังบ่ประมาทตัวนั้นเดียว บ่ย้านของบ่ประมาท พระเจ้าก็ได้ตอบบ่ได้อีกนะ คือว่า ระวังอยู่ของบ่ย้านของบ่ประมาทนี่นะ <laughs> พระเจ้าได้ตอบบ่ได้ เป็นดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้มีแต่ความจริงเด้ มีความจริง ที่ได้ปากได้เว้าได้เจรจา กับข้าเจ้า แต่ว่าข้าเจ้า <coughs> ก็เมื่อใดลังเมื่อนี่ก็ บ่ได้ยินได้โอ้โดนเจอไปได้ ลำคำสอนของเฮาเนี่ย บ่ได้ยินหลายมื้อเด้แต่เมื่อคืนมีเพลงอยู่ คันว่า บ่แม่น เอามาพิจารณาเบิ่งมันน่ะ คิดแล้วก็มาพิจารณา แม่นอยู่นะเพราะว่า คันว่าบ่แม่นก็ได้แม่นอยู่นะพิจารณาเบิ่งแล้ว คันเป็นจังซั่นอีหลี เริ่มต้นมันจะเป็นจังซั่นเริ่มต้นเป็นมันจะมีการเริ่มต้นก่อน คือปฏิบัตินี่แหละ ก็ต้องเขาอนุกรรมฐานก่อน ค่อยสิได้ไปสมาบัติได้เป็นจังนะ
เออคันมาฮอดหม่องปฏิบัติปู่
อันเขา อนุกรรมฐานก็บ่ได้
มาฮอดหม่องปฏิบัติ อันปู่ว่านี่พุทโธเนี่ยมันกายมาแล้วเนี่ย
มันกลายมาแล้ว
อันมาเอาหยังปู่เป็นแนวทางให้ผมนะ
เดี๋ยวนี้มันเข้าอริยเมตไตรแล้ว
ครับผม
มันเข้าอริยเมตไตรแล้ว พุทโธกลายไปแล้วเขาอริยเมตไตรเขาจะบอกขอได้บอกกันบอกขอได้บอกแก้วหรือบอก
ผมสิว่าจังไดล่ะบาดนี้ปู่ ครับ บ่ท่านบอกแล้วอันพวก
ว่า บทบอกแล้ว
บอกว่าจังไดปู่
ฮะ
อันว่าจังไดบ่
วิยเอาไปขา ปาราวิเอาไปกาปริวิสัพพนเมติโยตาอิทิทิอาหังหีจงมาจงมาเนี่ย กระบวนว่าบรบ
บ่ท่านใดโอ้ผมคือสิจำได้เนาะบัดนี้
นี่แล้ว เดี๋ยวเขายังไม่ใจหาภาวนานี่
ครับ
วิยะอุเบกขาปารมีสัพพนเมตโยอิทิทิอหังอีจงมาจงมา
สาธุครับผมครับ
<coughs> เขาอริยเมตไตรแล้ว พุทโธมันไกลแล้ว
ครับ
<coughs> มันเลยแล้ว ภาวนาแล้วมันก็บ่ขึ้นบ่เกินดอกขึ้นพระคาถาทุกอย่าง ความศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างบารมีทุกชั้นเชิงทุกชั้น เพิ่นเอากลับขึ้นเบิด พระโคกลับขึ้นเบิด ความศักดิ์สิทธิ์ของพระ โคดมเพิ่นเอากลับขึ้นเบิด ยังอริยเมตไตรเสียลงมาบัดนี้ อริยเมตไตรลงมาเพิ่นจะปกครองโดยวิธีใด เพิ่นก็บอกว่า บนเพิ่นดอกปืน ผงเงินเพิ่นก็บอกว่า ปกครองแบบพระโค ปกครองแบบพระโคแต่ว่าห่างศักดิ์สิทธิ์ก็พระโคนะแข่งขันก็พระโคนะจักจริงบ่จริงดอก ความศักดิ์สิทธิ์มีหนึ่งเพิ่นมีไฟมาอะไรกันสองเพิ่นมีปัญญาปากเสร็จ สามเพิ่นถือสัจจะตั้งมันสัจจะนะ พระอริยเมตไตร ต่อไปนี่มันจะเป็นจังได ฟังเบิ่ง <laughs> ฟังเบิ่ง
ครับผม
เอาเขาข่าว ช่องใดตะเวนเจ็ดหน่วย
อัน ซีหรือหานี่ล่ะคนทั่วไปนี่ล่ะที่เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าโพสต์มาเนาะครับผมเห็นอันดวงอาทิตย์นี่ล่ะตะเวนนี่ล่ะเลี่ยงกันไล่ซ้ายอ้อมเป็นวงกลมไหมปู
อยู่อัน คนเราอยู่จังหวัดใดเนี่ย
อยู่ไอ้โอ้จังหวัดใดเนาะบ้านนี่ครับผมอันอยู่นี่ล่ะในโลกโซเชียลนี่ล่ะเขาเจ้าเห็น
นะ
ตะเวนมาอีหลี ครับผม
อยู่โลก
ครับอยู่นี่ล่ะไว้ๆนี่ครับผม
ที่
ครับ
โอ้เข้ามา
ครับ
นั่นแหละโอ้ย สงสารมนุษย์เด้เทวดา เจ้าคอยกระบอกคอยเรียกว่าตาบดี <laughs> มันที่หอดดีๆเด้แต่ว่าข้าเจ้าก็เห็นหลายอยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับเห็นลายครับผม
เห็นอยู่ทั่วไปอยู่ผู้สังเกต
ครับ
กะทอนมากกะแล่นเขาห่ม <laughs> เมื่อหนึ่งปีเนี่ย เมื่อปีไก่เนาะ เมื่อปีไก่เมื่อปีนี้เนาะ มันฮ้อนจัดอีหลีเด้แต่บ่ได้เลียเบิ่งตะเวน คือเบิ่งใบไม้ปลายไม้คนนี้ตายเบิด แต่ตายแต่ปลายเด้ ก็บ่ตาย นี่ล่ะ ฮ้อนอีหลี ปีไก่นี่ล่ะ แต่ว่าบ่ได้เลียเบิ่งตะเวน แต่ว่าก็มาคิดเบิ่งเด้อบัด มาคิดเบิ่งสังเกตเบิ่งเดือน เบิ่งเดือนซุมื้อนี่ เดือนซุมื้อแต่เก่ามันสิเที่ยวเที่ยงนี่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เพียไปเพีย
ครับ
เบิ่งเด้อสังเกตเบิ่ง บัดนี้เว้นจะไปเพียบัดนี้ตกเพียตะเวน ระยะนี้มันสิเที่ยวเที่ยงนี่ตะเวนบัดนี้ไปเพียตกเพียตะเวน เดือนมาไปเพีย มันสิเป็นจังไดข้อยสังเกตอยู่แนวนี้
ครับ
เจ้าสังเกตบ่
ครับเห็นอยู่ครับ
<laughs> บ่ได้สังเกตดอกเจ้า เนี่ย เมื่อคืนนี่ก็สังเกตเอ๊ะว่าเป็นจังซี่ว่าเป็น ตกเพีย ตะเวนมาเลย ไปเพียไปตกเพีย แตกกันเหรอ เดือนนี้แม่นสิตะเวนจะไปใส่กระชังจะเที่ยวเที่ยงตลอด แม่นบ่ล่ะเที่ยวขามตลอดเป็นบ่แม่นเพีย เมื่อคืนก็เบิ่งอยู่เพียไปเพีย คืนก็เบิ่งอยู่ วันตะเวนเมื่อวานนี่เบิ่งเพียตะเวนตกอยู่เพีย จ้าว่า ก็เลยว่าโลกที่ฮ้อนดีๆบ่ เดือนกับตะเวน ภาคกันจังซี่ ตาม พุทธทำนายไว้แก่ผู้ใดทำนาย ผู้ใดจะพุทธทำนายไว้ก็บ่จักแต่บ่ให้เรื่องพระพุทธเจ้าดอก แต่มีพุทธทำนายอันหนึ่งอยู่ว่า สิ้นศาสนาพระโค ไฟสิไหม้โลกมันสิบ่เป็นตะเวนเจ็ดหน่วยสิไหม้โลกอะ แม่นบ่ ตะเวนเจ็ดหน่วยสิไหม้โลก ออกจากหัน แต่ว่าโอ้อย่าอาดเด้ออย่าอาดเด้อบ่ได้อาดตัว
เออของผมมัน
บ่ได้อัดตัว
อัดอยู่ปู่
ออกจากหัน
ครับ
ฝนที่ตก ออกหันที่มืดก่อน
ครับ
มืดดน ที่บ่เห็นพี่น้องเลยจะมืด ต่อยันฝนที่ลงมาล่างมัน ฝนแสนห้าว่าซั่นมันสิบ่หลายเป็นหยังบ่ฝนแสนห้า นี่แหละคน มนุษย์เท่านี่ เอาเป็นหยังก็เป็นกันรู้แล้ว <laughs> เอาพุทธทำนาย
ครับ
<coughs> อยู่ใน ใช่ล่ะ อ่านพ่อ ไม่ใช่บ่ล่ะ ธรรมกถึกบ่ มันเป็นหยัง อ่านพ่อ แต่โดดละจะจำไว้อยู่บ่เศร้า
ครับ
มันสิแม่นอีหลีบ่จังได๋
ครับ
ถ้าว่าก็ฟังเบิ่ง ชาปีศรีสะเกษกัน ไฟไหม้อากาศนะ ก็ข่าวคือกันข่าวออกโทรทัศน์ออกโทรทัศน์ อยู่สูงว่าซั่น แต่หากเป็นไฟอยู่สูงสูงเว้ยก็เลยมาคิดเจ้าของอยู่วัดสะแบงมาฝัน มาฝันว่าตอนนั้น เนี่ยกับเดินชุมนุมกัน ประท้วงยิ่งลักษณ์บ่ สงสัยประท้วงยิ่งลักษณ์นี่ละ ก็ประท้วง ทักษิณ ที่เกตเห็น ว่าไฟไหม้อากาศก็มาฝันอยู่คือกัน ไฟไหม้อากาศหลาย ข้อยก็เลยว่า เว้าให้ชาวบ้านฟังเว้าให้นายก เฉลิม นามบุตรนี่ละฟัง เฉลิมนามบุตรไปซอกแก้วบัดนี้ แก้วของนั่นที่เป็นน้องเมียบอกเฮ้ยจะเป็นอ้ายเมียก็บ่จักอยู่หั่นล่ะแกก็ว่าอยู่หั่นได้เดี๋ยวนี้เห็นเร็วเห็นโลภอยู่ <laughs> นั่นแหละ
นิมนต์บ่ต้องเอ่ยถึงเพิ่น
บ่ได้ยินบอกแห้งโลดอย่าไปย่าน
ครับผมเว้าแห้ง บ่ต้องไปเอ่ยถึงกันคุณดอกครับผมเว้าแต่อันนี้ละ
บ่เพิ่นปลูกบ่ถากก็ซื้อ
ครับผมเนาะเออครับผมภาษาครับผม
นั่นล่ะ เขาบ่ได้เข้าดีตัว
เขาอยู่ปู่เขาอยู่เออครับผมเอาละครับผม
เขาอยู่ ว่า ใจเป็นเขาแหม
ครับผม
เนี่ยต่อไปนี่ ทุกอย่าง เฮา โลกมนุษย์เฮาคนไทยทับถมกันไปเบิดเด้อ
ครับ